วันนี้ป๊าจะ ไปเก็บใบไม้วันพรุ่งนี้น้องรันจะปลูกกุหลาบ ใบไม้ของเรา
ตรงนี้เหรอ
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวเราจะเก็บใบไม้อันนี้ ไปไฟต้นกุหลาบของเรา นี่ เรามาขอเขานะเพื่อนๆ อย่างนึงอ่ะโอเค น้องๆไปดูการปลูกกุหลาบของ คัด
สวัสดีค่ะเราจะปลูก ดอกกุหลาบลงกระถางค่ะ
มีกุหลาบสีอะไรบ้างบีบี
มีหลายสีเลยค่ะมีสีชมพูนะคะแล้วก็สีแดงค่ะ
แล้วก็สี
แล้วก็สีชมพูแล้วก็เป็นตรงกลางก็เป็นสีเหลืองค่ะ
อันนั้นมันเป็นสีผสมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้แต่ว่าสีอื่นมีหนามค่ะสีดำไม่มีหนามค่ะ
โอ้ มีโพสท่าด้วย อ่าฮะ
แต่ว่าของพ่อหนูยังไม่มานะคะเพราะว่าพ่ออยากได้สีดำ
โอเคเดี๋ยวเราปลูกอันนี้ไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็อยากได้สีแล้วหนูก็อยากได้สีเหลืองค่ะ
โอเค นี่อ่ะ
นี่นะคะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเอาถุงก่อนนะคะถุงที่เขาใส่ใบไม้ค่ะ
เดี๋ยวป้าถือ
ไม่เลยไปถือนี่ค่ะ
เอ้ยถืออันนั้นไงเห็นป้าในกล้องเปล่า
เห็นค่ะ
เห็นป้าในกล้องเปล่า เห็นป่ะเห็นป่ะนี่นะ
ค่ะ เห็น นี่นะคะ
นี่นะฮะใบก้ามปูของเรา
ป้าคะป้าทำแบบนี้ดิ
มันใหญ่กว่ามืออีกเห็น
นี่ค่ะ
อัน เดี๋ยวดิเธอตากล้องเธอถ่ายให้เห็นพระเอกด้วยดิมา
นี่ค่ะดอกไม้ของเรา
ใช่ มาตามป้ามา มือนิ่งๆนะมือนิ่งๆ
นี่นะคะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย นี่ค่ะ
มาเร็ว
พ่อหนูก็พ่อก็โตพ่อเขาก็จะหัวเราะนะคะ ไปแบบนั้นเลยค่ะ
บีนิ่งๆดีเดี๋ยวกล้องมันหล่นเพื่อนๆไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆบีไม่เห็นนะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น
เห็นอยู่ในกล้องป่ะ มาตามมาตามมา
นี่ค่ะเราก็เข้าสวนมาแล้วค่ะนี่
นี่แล้วเข้าอันนี้สวนบีบีกล้องหล่น
นี่คือสวนหญ้านะคะ
บีบีกล้องต้องอยู่กับพี่ตลอดเวลา
นี่ค่ะอันคือต้นพริกค่ะ มีต้นพริก เฮ้ย นี่ค่ะอันก็คือพริกนะคะพริก
มาป้าถือ โอเคตัดกลับมาที่สวนอีกครั้งนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะไปตักดินที่ เราหมักไว้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใบ ก้ามปูอันเนี้ย
ป้า
ไปใส่แทนครับ
ตักดินมาใส่ในนี้เหรอ
ใช่
เอามาใส่ตรงบีบีเลยนะ
นี่เราจะขุดดินกันเพื่อนๆขุดดินไปลูก
รูมันแตก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาใบตองรองข้างล่าง
แค่นี้ก็น่าจะพอไหม
พอละ พรวนดินก่อน
เดี๋ยวเราเอาใบก้ามปูของเราเอาไปผสม มันก็จะร่วนขึ้น นะฮะนี่ดินยังเปียกๆเลย
อันนี้คือดินร่วงหรือว่าดินอะไรอ่ะ
อันนี้คือดินดำ
ดินดำ
ใช่ เราเพราะว่ามันดำเห็นไหม ดำปีเลย
ไม่มีดินธรรมดาไหมอ่ะ
มันก็มีหลายชนิดไงลูกดินอ่ะ
มีดินเทวดาเหรอ
มีดินดำดินเหนียวดินร่วน
ดินธรรมดา
ใช่ไหมดินแดง ดินแดงก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยดินดำนี่คือดีที่สุดแล้ว
เอาไส้เดือนมาไว้เบบี
ไส้เดือนใส่
ไส้เดือนเพื่อนรับเอา
มันตายยังอ่ะ
อันเนี้ยเป็นไส้เดือนแบบ ไม่ค่อยดิ้นเลย
มันได้ยังอ่ะ
เราจะใช้ดินชนิดนี้นิดเดียวเพราะว่า
ป๊าป๊ามันตายยังอ่ะ
ไม่รู้อะลูก
นี่นะคะ ป๊าป๊ากำลังเอาดิน ร่อนดินอยู่นะคะ
ร่อนนี้เหรอ
ไม่ใช่
เบบีพอแล้วของลูกอะถืออันเล็กก็พอแล้ว
ไหนของเบบีได้ยัง
ได้แล้วมีไส้เดือนตัวใหญ่อุ้ยหอยสีขาว ป๊าป๊าบินหอยสีขาว
มันมีแต่เปลือกกระดิกเนี่ย
นี่ค่ะไส้เดือนนี่ค่ะ
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวเอาไส้เดือนมาให้ดู
โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยดูไป
เดี๋ยวเอาไส้เดือนมาให้ดูค่ะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
โอเค ไหนดูสิ
น่ารักจังเลย
โอ้ ไหน
ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
มีน่ารักไหมคะ
น่ารักมากค่ะ ไปเลยค่ะ
มันยังไม่ตายนะคะแต่ว่าที่เดือนคอยดูมันจะอยู่นิ่งๆค่ะ
โอเค
เพราะว่าตะกี้เห็นมันตะดุกตะดิกไปหน่อยนึงค่ะ
นะคะ
ตัวขอ
นี่ฮะต้นแรก เบบีเดี๋ยวป้าป้าจะปลูกต้นนี้เป็นต้นแรก เราจะเอา
สวยมาก ดอกเยอะมาก ดอกดก
นี่
สุดๆ อ่ะเบบี
น้องๆรู้จัก น้องๆ เพื่อนๆรู้จักใบฉ่ำฉาหรือใบก้ามปูไหม ป้าป้าเอามันลองก้นกระถางก่อน นี่ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินดำที่เป็นดินในสวนเราใส่ลงไป ใช่ไหมลูก
ไป
อันนี้บีบีมากวนหรือมาช่วย
หาด้วย หาด้วย ทีเพราะว่ามันมีไส้เดือนน้อยอยู ป๊าป๊าตอนนี้บีกำลังขี้ว่างอยู่นั่งยองๆอ่ะ
ก็นั่งจะมาขี้มาเคอะอะไรหรอกเธอนี่
แล้วที่เดียวน้อยแล้ว
ให้พี่เดินน้อยอยู่ในกระถางนี่แหละ นี่เสร็จแล้ว
แล้วมันแล้ว ของป้าของบียังไม่เสร็จเลย
เออมีต่อเต่ามาด้วยมีต่อเต่ามาช่วยดูด้วย
มาช่วยพี่เหรอคะหรือว่าเป็นเจ้าของ อยากมาทำบ้างอ่ะ
รู้สึกว่าดินจะน้อยมาก
อยากมาทำบ้างอ่ะโอเคมา ให้เดือนน้อยอยากกินนะคะว้ายชี้ให้เดือนหน่อย
โอ๊ย เดี๋ยวดินเอาไปเดินน้อยใส่เลย
หนู ฮะ
เอาไปเดินน้อยใส่เลย
ใส่ตรงไหนอะใส่ตรงนี้
วางตรงไหนก็ได้เดี๋ยวไปเดินน้อยของลูกก็มุดลงไปเองอ่ะ
แต่ว่ามีคิดว่าไส้เดือนน้อยของหนูตายนะ
นี่ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่พ่อมาอยู่นิ่งๆใช่
หรอ
ว้า
เทเลย
เอ้ยอย่าทับไส้เดือนน้อยดิ
ก็บ้านมันอยู่ในดินนะลูก
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องมุดไปเองแหละ เทเลย สงสัยวันนี้เราจะได้ปลูกต้นเดียวอ่ะป๊าป๊าขุดดินมา
น้อยเกิน
รู้สึกว่าต้นกุหลาบจะเอียงนิดนึง ปรับให้มันตรง กดให้แน่นพอดี เพราะว่าต้นกุหลาบของเราเป็นกุหลาบแบบว่า ชอบดินร่วนแต่ว่า
โอ้ยสวยมากเลยอะดอกสวยมาก
เดี๋ยวป้าเทเลยลูก กิมันโนอะไร ไปเพื่อนๆเราจะตั้งไว้ตรงนี้กัน
ไปแล้ว
แตนแตนแตน
เต้นเต้นเต้น
โอเคโอ้ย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 เอาถึงแล้วถึงแล้ว ต้นที่สองแล้วนะน้องๆ ต้นนี้ต้นโปรดน้องลันลันนะฮะ ต้นนี้ชื่อเจ้าแดง ไม่มีชื่อไหม ชื่อว่า
แม่ว่ากัน
ฮะ
กลับมานิ่น
กัมมันนิน
ใช่มิ้น
มิ้น
ใช่
คือต้นไม้ลูกก็ตั้งชื่อเหรอ โอเคโอเค
น่าจะไปรดต้นไม้กันนะ
อันนี้คือเขาปลูกแบบ มันไม่มีดินเลยเหรอ ใครเป็นโปรดอกกุหลาบเนี่ยมาสอนมาป้าหน่อยนะ ต้นกุหลาบแบบเขาปลูกกับไอ้นี่อันนี้อะไรนะเปลือกข้าวนี่เขาเรียกอะไรนะแกรบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลด
ยังไม่ลดนะลูก
ไปลดต้นนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยลด
เดี๋ยวยังไม่ลดนะ
รถต้นไหน
ลูก ต้นที่สอง
อุ้ยดูดิ
โอเคเนี่ยต้นที่สามแล้วฮะน้องๆเพื่อนๆต้นที่สามสีชมพูโอเค
ไปยัง ใช่แล้ว
เดี๋ยวน้องรันรันจะเป็นคนรดน้ำนะครับ
อุ้ยจริงด้วย
เธอ รดดีๆหน่อยดิเธอ รดเลย
โอ๊ยน้ำจิ้ม
รดเลย เอาแล้วบัวช้างไปไหน
คือรัน ไป
ให้มันโดนน้ำให้มันได้น้ำครบนะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันในอนาคตว่ามันจะสวยเปล่า
โอ้ยน้ำหมดแล้ว
โอเคครับแล้วเพื่อนๆน้องรันรันไปกินข้าวแล้วป๊าป๊าก็ ปลูกกุหลาบวันนี้3ต้นนะครับ3ต้นแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาดูกันว่ากุหลาบของเราจะสวยไหมจะโตหรือว่าจะตายหรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอเค bye bye แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนู่นน้องรันรันกินข้าวแล้วนี่ วันนี้มีกินข้าวกับอะไร
ข้าวกล่อง
bye bye เพื่อนๆหน่อยลูก เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามและกดกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอเค